สวัสดีค่ะทุกคน พี่อ้วนนกเขาใหญ่ค่ะ โอ้ คูกระหน่ำเลย
นกป่าเหรอ
เจ้าองค์บากนะคะทุกคน
เรียกครูเรียกครู
เราคิดว่า เอ่อ ช่วงที่เราจัดโปรโมชั่นตัวละห้าร้อยแล้วก็ปล่อยนกไปเยอะมากอะค่ะ คิดนั่งคิดกับพี่อ้วนว่าบ้านเราต้องเงียบแน่ๆเลย จะต้องเบาไม่ค่อยมีเสียงนกแน่ๆเลย แต่กลับไม่ใช่ เมื่อกี้พี่อ้วนพูดว่าไงนะ เหมือนมันเสียงดังกว่าเดิมหรือไง
ใช่
ต้องเห็นนกแล้วน่ะ ชะเง้อมอง
นกเอี้ยง ครูนกเอี้ยง
มองใหญ่เลย
ฮู ฮูฮู ฮูฮู
ทำไมอ่ะ
เลมอนมันครูมันได้ยินมันครู
อ๋อ พี่ไม่ลองเอาเลมอนออกมาบ้าง
โอ้เดี๋ยว ขนาดวันไหวเรียกขันกันแผ่นดินไหวอีก
โอ้น่า
ไม่ไหวไม่ได้หลับได้นอนอีก
อ๋อตัวที่ลงขายไปลูกเจ้ายักษ์ที่บอกหัวแตกอะค่ะทุกคน ปิดการขายเรียบร้อยแล้วนะคะ ปิดการขายเพราะว่าพี่อ้วนเอาไว้เองค่ะ
ว่าหัว
เพราะว่าเป็นครูอ่างนะคะ
เอ่อครูอ่างสองคำและเรื่องของเรื่องที่เอาไว้คือว่าหัวน้องอ่ะ มัน ยังไม่หาย
อืม
เดี๋ยวถ้าใส่ กล่องเดินทางไปถ้าเกิดน้องดิ้นหัวกระแทก คือ แผลมันจะเปิด
อืม
คือร้อยหัวหายก่อนดีกว่าอันเนี้ยหัวมันยังไม่ตกสะเก็ดเลย
อืม
แล้วเดี๋ยวถ้าไปกระแทกแล้วมันจะแบบ มันจะอันตรายอะนะอืม
แต่ใจสู้ว่างั้นเถอะ
ใช่ก็เลย save ก็คือร้อยหัวหายดีก่อนเริ่มคึกแล้วนะ เริ่มคึกแล้วแต่ยังเปรียวอยู่ แต่เริ่มคึกแหละ
โอเคทุกคนวันนี้พามาชมวันว่างๆนะคะ ของพี่อ้วนหลังจากที่ ไม่ได้ เขาเรียกอะไรไม่ได้ไม่ได้ขายนกเนาะ
ไม่ได้เปิดขาย
เออ เรากลัวช่องเงียบไปนะคะ
ไม่ได้เปิดแบ่งแต่เรายังลงคลิปอยู่เลี้ยงอยู่เหมือนเดิม
ก็วันว่างๆไงเราว่างกี่ชั่วโมงเนี่ย
เดี๋ยวเราก็ไปทำงานต่อ
<laughs>
ทุกคนเราพักเที่ยง
เดี๋ยวเราก็กลับไปทำงานต่อนะคะ พักเที่ยงขอให้ได้กลับมาบ้านมาฟังเสียงนกนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวให้พี่อ้วนพักผ่อนก่อนมีอะไรก็เดี๋ยวตามดูกันต่อไปนะคะ ช่องพี่อ้วนนกเขาใหญ่นะคะฝากด้วยนะคะทุกคน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ ยังยังไม่จบ เมื่อกี้พี่อ้วนว่าอะไรนะ
สงสัยอยากออกป่ามั้งไม่ได้ออกนานแล้ว
ไปสิ ไปพางพะเนียดซะ เอารถอะไรไป
มอไซค์
โอ้โห
แมงกะไซ
แล้วตัวใหญ่ทั้งคู่จะนั่งยังไง
อุ้ยแมงกะไซแบนแบน แมงกะไซแบนแบนเนี่ย
ไปสิจะไปไหนล่ะ
ไม่รู้จะไปไหน เดี๋ยวช่วงใกล้ปีใหม่ก็ไปไหนไม่ได้แล้วครับจุดพลุครับเด็กน้อยเล่นพลุกันเล่นพลุเล่นประทัดกันครับเสียงดัง นกอาจจะ drop ได้นะทุกคนระวังให้ดี หมาแมวด้วยไม่ใช่เอ่อปกติเขาจะเตือนหมาแมวใช่ไหม
ใช่
แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่หมาแมวหรอกมันสัตว์เลี้ยงทุกชนิดเลยอาจจะตื่นตกใจได้นะครับ
อืม
เอ่อ นกเนี่ยมันจะ drop ตอนเอ่อทั้งเสียงดังแล้วก็เป็นพลุ พลุที่มันแบบพอจุดแล้วมันเป็น เอ่อเขาเรียกอะไรสะเก็ดไฟ วาบๆอ่ะกลางคืนอ่ะเออมันทำให้นก
อืม
drop ได้นะครับ ก็คือตื่นตกใจนั่นแหละ กรุณาดูแลสัตว์เลี้ยงของท่านให้ดี
แล้วสรุปไปไม่ไป
ไม่รู้เลยแบตหมดแล้ว เพราะถ้าแบตหมด
โอ้ใช่
อืมอยากไปอ่ะลูก
ตกลงกับลูกเหรอ
อืม
ลูกบอกว่า
อืมไม่รู้จะไปไหนดี ไอตัวนี้ยังพอพอทนนะ เดี๋ยวถ้าเอาไอ้ใส่ไข่ออกมานี่ไม่ต้องทนกันเลยนะ โอ้ยนั่น
อืม
ใส่ยับเลย นานๆได้ออกอะ
โอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะต้องออกทำงานแล้ว ปิดคลิปแล้วปิดคลิปอีก
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย นึกว่าจะมีแบบว่าหยุดงานครึ่งวันแล้วไปต่อนก
ไม่ได้
ไม่ได้ <laughs> บ๊ายบายค่ะ
ไม่ได้ครับทุกคน
ตั้งหลักใหม่เนาะ
บ๊ายบาย
จะไปแล้วค่อยเริ่มคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ เจ้าตัวกระป๋องแดงนะคะ ข้างหลัง เดี๋ยวนะภาพไม่ชัดเลยที่ครูเมื่อกี้นะคะ เป็นหนึ่งกุก เรียกใส่กุกนะคะ พี่อ้วนเก็บไว้เอง ก็จะร้องแข่งกับ เจ้าหัวแตกตลอดเวลา เหมือนเขาสู้กันนะทุกคน แล้วก็ตัวถัดไปคือนก
กูอ่างสองคำ
เสียง เสียงแค่นี้เหรอ หรือว่า
ยังยังยังไม่เต็ม
อ๋อ เสียงยังไม่เต็มนะทุกคน
ครูสังเกตแล้วว่าตับไหนก็มีคูอ่าง คูสองตับก็มีคูอ่างสองตับเลย แต่แค่สองคำตับละสองคำ แต่เองมันได้ หัวแตกเลย เสียงยังไม่เต็มเสียงยังแหบอยู่เลย
ก็ยังว่า
น้องตื่นแมว แล้วดิ้นหัวแตก
แล้วตอนนี้ก็ยังดิ้นอยู่
ตอนนี้ก็ ก็ถือว่าใจยังสู้ใจมันสู้แล้วอะ แต่หัวยังไม่หายเท่านั้นแหละ
โอเค เสียงเหมือนคนเสียงแหบ แหบ เดี๋ยวหนูจะให้พี่อ้วนเอาสามตัวนี้ออกมาถ่ายคลิปให้ดูอีกทีนึงนะคะ
ไม่เมื่อกี้ยังอธิบายไม่จบอาจจะครูก็ครูอ่ะครูซะเร็ว เร็ว อู้อู้ อู้ อู้อู้
ถ่ายไกลหน่อยนะทุกคน เพราะว่าเขายังไม่นิ่ง โอเคทุกคน พอดีเขาเริ่มงานกันแล้ว น่าจะฟังไม่รู้เรื่องแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้พี่อ้วนเอาออกมาถ่ายคลิปให้ดูใหม่นะ วันนี้เราลาทุกคนไปสองรอบแล้วนะ
บ๊ายบาย
รอบที่สาม
บ๊ายบายทุกคน
<laughs> รอชมคลิปต่อไปไอ้เจ้าสามแสบนะคะ
อ่ะ
เดี๋ยวตั้งชื่อ เดี๋ยวตั้งชื่อทีเดียวให้พี่อ้วนตั้งชื่อเนาะ สามตัวมีแบบไหนมั่งนะคะ
อ่ามีสองกุก กวาง
เออ
มี เอ่อตัวนั้นเป็น
หนึ่งกุกเรียกใส่กุก
เอ่อหนึ่งกุกเรียกใส่กุกแล้วก็มีสองกุกแกม
อ๋อ
นะครับ
แต่ละตัวแสบๆทั้งนั้น
ก็จะมาเดี๋ยวคลิปหน้าจะอธิบายว่าหนึ่งกุกเรียกใส่กุกอ่ะมันคือนกเคาะข้างโลง
อ่า
จริงๆแต่บอกเลยว่า สำหรับ มันเป็นความเชื่อนะทุกคนใครที่เชื่อก็ไม่เป็นไรใครที่ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรแต่สำหรับผมนกหนึ่งกุกเรียกใส่กุกสำหรับผมคือนกหมาน
อืม โอเค
เออโอเครู้เรื่องครับทุกคน
เดี๋ยวมาตามดูคลิปหน้านะคะทุกคน
โอเค
วันนี้ลาเป็นครั้งที่สามแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ